สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เช่นเคยค่ะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ เราก็ยังคงนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน ดำเนินการมอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 100 ขวด และอาหารให้กับผู้ถูกกักตัว จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่บ้านพัก ทั้งนี้นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ณ บ้านเด่นทรายหมู่ 14 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายค่ะ มาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าพบปะพูดคุยกับผู้ที่ได้รับโครงการเกษตรผสมผสาน ประจำปี 2565 จำนวน 16 รายในพื้นที่ ตำบลนาทับไฮ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย พร้อมทั้งให้แนวความคิดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการเกษตรผสมผสาน อีกทั้งยังได้เชิญเกษตรกรต้นแบบนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด และแนวทางการปฏิบัติ พร้อมทั้งพาเยี่ยมชมสระเก็บน้ำในไร่นาของเกษตรกรต้นแบบ เพื่อให้ผู้ได้รับโครงการได้เห็นภาพการดำเนินโครงการเกษตรผสมผสานอย่างแท้จริง ณ บ้านยางชุมหมู่ที่ 10 ตำบลนาทับไฮ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ